สวัสดีครับ วันนี้รักกว่างเชียงราย ขอนำเสนอ การเลี้ยงแบบฝังในทรายเปียกนะครับ เพื่อลด อุณหภูมิลง จากอุณหภูมิปกติทั่วไปนะครับ เรามาสำรวจบ่อนี้กันนะครับ กลุ่มชนตัวผู้ครับ รอเข้าดักแด้ครับ ตัวเมียครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ตัวนี้เป็นสายพันธุ์จากจังหวัดน่านนะครับ เป็นตัวเมียครับ ตัวนี้จากอำเภอเชียงของครับ ตัวนี้จากอำเภอเชียงของเช่นกันครับ ตัวเมียครับ ตัวนี้เป็นด้วงกว่างมูชิคิงแดงครับ ตัวนี้จากอำเภอเชียงของเช่นกันครับ ดูภาพกว้างๆนะครับ โอเค ใครเลี้ยงเดี่ยวๆแบบนี้สามารถนำไปใช้ได้นะครับ ขอบคุณที่ติดตาม สวัสดีครับ